บริษัทสกายเซลกรุ๊ปของเยอรมนีได้พัฒนาโซลูชันที่เป็นนวัตกรรมที่สามารถปฏิวัติวงการพลังงานลม พวกเขาได้สร้างการติดตั้งครั้งแรกของโลกสำหรับการผลิตพลังงานลมโดยใช้ว่าวซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งบนบกและ ในทะเลเปิดกังหันลมหนึ่งตัวมีกำลังตั้งแต่ แปดสิบถึงสองร้อย กิโลวัตต์ ข้อได้เปรียบหลักประสิทธิภาพการเคลื่อนย้ายและต้นทุนต่ำ ระบบเป็นแพลตฟอร์มเคลื่อนที่ภายในซึ่งมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซ่อนอยู่ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเชื่อมต่อกับว่าวโดยใช้สายเคเบิล อากาศนั่นเองได้รับการออกแบบในลักษณะที่เป็นการอธิบายเลขแปดในอากาศภายใต้อิทธิพลของลม ในขณะที่ปลายอีกด้านของสายเคเบิลภายในแท่นนั้นคลี่คลายอยู่ตลอดเวลาและหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปบนขดลวด ว่าวสามารถลอยสูงขึ้นได้สูงถึง แปดร้อย เมตร เนื่องจากไม่มีสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติ แรงลมที่ความสูงดังกล่าวจะแรงกว่าสองเท่าของใบพัดของเครื่องกำเนิดลมมาตรฐาน ในกรณีที่เกิดพายุเฮอริเคนหิมะตกหรือฝนตกงูโดยอัตโนมัติ ลงจอดและนำเครื่องกว้านออกด้านในเพื่อกำจัดน้ำทะเลอย่างปลอดภัย จากบริษัทโอเนกาของแคนาดาช่วยให้คุณสามารถผลิตน้ำจืดได้มากถึง สี่พันเก้าร้อย ลิตรต่อวันปริมาณนี้เพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของผู้คน หนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คน ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของพวกเขานี่คือการติดตั้งแบบอัตโนมัติโดยสมบูรณ์ซึ่งสร้างขึ้นจากชิ้นส่วนพลาสติก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ชิ้น ปั๊มน้ำทะเลเข้าสู่ระบบ Reverse Osmosis ซึ่งใช้ระบบกรองทำให้บริสุทธิ์จากแบคทีเรียเกลือและอนุภาคอื่นๆจากน้ำทะเลตรวจสอบคุณภาพของการทำให้บริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้เซ็นเซอร์พิเศษที่ทำงานโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ น้ำดื่มบริสุทธิ์จะถูกส่งไปที่ชายฝั่งผ่านท่อส่ง สิ่งเจือปนจะถูกผสมกับน้ำเกลือชนิดพิเศษและสูบกลับลงสู่ทะเล ตามที่ผู้ผลิตของบริษัทระบุ พวกเขากำลังวางแผนที่จะผลิตโรงงานที่เร็วๆนี้สามารถผลิตน้ำจืดได้มากถึง ห้าแสนสามหมื่น ลิตรต่อวัน แบตเตอรี่ขนาดเท่าภูเขาคือสิ่งที่คุณสามารถพูดเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ Northfield Mountain ได้ แบตเตอรี่ธรรมชาตินี้สามารถผลิตพลังงานได้สูงถึง หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์ในทันทีและจ่ายไฟฟ้าให้กับประมาณในเวลาใดก็ได้หนึ่งล้านหลังคาเรือนน้ำจะถูกใช้เป็นแหล่งพลังงานซึ่งเมื่อไฟฟ้าในเครือข่ายขาด ก็จะถูกระบายออกจากอ่างเก็บน้ำด้านบนไปยังอ่างเก็บน้ำด้านล่าง และหมุนกังหันของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อมีส่วนเกินไฟฟ้าส่วนปั๊มกลับสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำล่างขึ้นบนเพื่อระบายออกในภายหลัง ในลักษณะนี้ จะสะสมและกักเก็บไฟฟ้าส่วนเกินที่สามารถนำมาใช้ได้ตลอดเวลา อ่างเก็บน้ำล่างคือแม่น้ำคอนเนตทิคัตและแม่น้ำตอนบน เป็นทะเลสาบที่สร้างขึ้นเทียมบนยอดเขา โดยหลังมีความจุ สิบห้าจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ในขณะที่ระดับน้ำในทะเลสาบอาจแตกต่างกันได้ภายใน ยี่สิบ เมตร ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้ไฟฟ้า พลังงานของปั๊มทั้งสองได้มาจากการใช้ลม และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งกำลังติดตั้งอยู่ทั่วโลก ด้วยเหตุนี้ แบตเตอรี่ธรรมชาติจึงเปิดโอกาสใหม่ในด้านการจัดเก็บ หลีกเลี่ยงปริมาณไฟฟ้าส่วนเกินและใช้งานให้ถูกเวลา อีฟลิงคือระบบโซล่าลอยน้ำคุณภาพสูงสุด ทนทานและประหยัดที่สุดในโลกอย่างน้อยตามที่ตัวแทนบริษัทผู้พัฒนากำหนดและแผงทำจากวัสดุคุณภาพสูงทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยีการฉีดขึ้นรูปด้วยวิธีการผลิตนี้จากอากาศเกือบทั้งหมดที่ถูกบีบออกจากวัสดุที่หลอมละลายซึ่งก่อให้เกิดโครงสร้างที่ทนทานมากขึ้นเนื่องจากไม่มีช่องว่างภายใน แผงโซลาร์เซลล์ อี ซี Floating ยังมีความเสถียรสูงและการลอยตัวแต่ละอันสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม และการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์พิเศษช่วยลดผลกระทบของลมบนโครงสร้างให้เหลือน้อยที่สุดต้นทุนของระบบดังกล่าวมีขนาดเล็กกว่าอนาล็อกลอยตัวอื่นๆมาก นอกจากนี้ยังเป็นง่ายต่อการขนส่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งด้วยการออกแบบแบบพับได้พิเศษและขั้นตอนการติดตั้งไม่จำเป็นต้องใช้บุคลากรพิเศษทีมงานชาวเช็กสามารถติดตั้งสถานีที่มีความจุหนึ่งสถานีในเวลาเพียง สิบเจ็ด วันเท่านั้นตอนนี้เราสามารถพูดได้ด้วยความมั่นใจว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบลอยน้ำมีอนาคตที่ดี สตาร์ทอัพชาวสเปน เอ็กซ์ หนึ่ง Wind ได้ทำการติดตั้งต้นแบบกังหันลมลอยน้ำในหมู่เกาะคานารีเรียบร้อยแล้ว โดยมีการออกแบบที่แตกต่างจากกังหันลมลอยน้ำอื่นๆตรงที่จะมีเสียงหอนเพียงจุดเดียว พลังงานเกือบตลอดเวลา นอกจากนี้เนื่องจากไม่มีคานโลหะขนาดใหญ่และหนักที่ใช้ในระบบคลาสสิกประเภทนี้ น้ำหนักโดยรวมของโครงสร้างจึงลดลงอย่างมาก โดยประกอบแท่นบนบกแล้วลากไปยังสถานที่ติดตั้งโดยใช้เรือขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังช่วยลดต้นทุนของโครงการเนื่องจากการลากจูง เอ็กซ์ หนึ่ง Wind น้ำหนักเบาไม่จำเป็นต้องใช้เรือเช่าขนาดใหญ่ซึ่งมีค่าเช่าแพงมากด้วยระบบจอดเรือแนวตั้งทำให้โครงสร้างสามารถติดตั้งได้ที่ความลึกที่แตกต่างกันตั้งแต่ หกสิบถึงห้าร้อย เมตร โปรเจกต์ Mutant นี่คือคำศัพท์ใหม่ในวิทยาศาสตร์จรวดที่ยืดหยุ่นจากห้องปฏิบัติการวิจัยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา นวัตกรรมของจรวดอยู่ที่ความจริงที่ว่าส่วนหน้าได้รับการแก้ไขบนบานพับ รองรับ สามารถเปลี่ยนทิศทางการบินของจรวดในอากาศได้ ด้วยคุณสมบัตินี้ทำให้อาวุธสามารถโจมตีเฟรมได้จะผลิตขึ้นจากวัสดุสำหรับงานหนักที่ทันสมัย สันนิษฐานว่ารุ่นสุดท้ายของการพัฒนาจะสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงสูงและทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึง เก้าร้อย องศาองศาเซลเซียส ผู้พัฒนาได้ทำการทดสอบจรวดภาคพื้นดินมาแล้วหลายครั้ง อย่างไรก็ตามงานยังคงดำเนินต่อไป ภารกิจหลักของบริษัท กังหันคือการพัฒนากังหันลมที่มีขนาดกระทัดรัดและราคาไม่แพงที่มีแกนแนวตั้งเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับบ้านและธุรกิจส่วนตัวโดยมีต้นทุนการติดตั้งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐและมีระยะเวลาคืนทุนอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด ปี นอกจากขนาดที่เล็กแล้วเฮอร์มี่วินเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีข้อได้เปรียบที่สำคัญอื่นๆหลายประการเหนือการติดตั้งแบบคลาสสิก การออกแบบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ได้รับการจดสิทธิบัตรทำให้ระบบสามารถสร้างพลังงานได้ทั้งในสภาวะแรงดันต่ำและแรงดันต่ำและในลมแรงหมายความว่าเครื่องจะต้องทำงานต่อไป เมื่อกังหันลมที่คล้ายกันส่วนใหญ่ไม่สามารถสตาร์ทในลมที่มีลมเบาบางหรือต้องปิดเครื่องเมื่อมีลมแรงเมื่อพายุเฮอริเคนเข้าใกล้ใบพัดฮาร์โมนีจะถอยกลับเข้าด้านในโดยอัตโนมัติเพื่อป้องกันความเสียหาย และกังหันลมเหล่านี้ส่งเสียงรบกวนน้อยลงระหว่างการทำงานเนื่องจากช่วงความเร็วที่ต่ำกว่าจึงช่วยเพิ่มความผ่อนคลายได้อย่างสูงสุด Power นี่คือโครงการกังหันลมรูปแบบใหม่จาก Google การออกแบบเป็นว่าวที่มีเครื่องกำเนิดลมติดอยู่ การใช้ว่าวทำให้ประหยัดวัสดุได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และให้คุณรับไฟฟ้าได้มากกว่าการติดตั้งภาคพื้นดินถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากสามารถยกได้สูงถึง สามร้อยห้าสิบ เมตร โดยแรงลมจะสูงกว่า สอง เท่าที่ระดับความสูง หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งก็คือสูงสุดสำหรับกังหันลมทั่วไปว่าวสามารถติดตั้งกังหันได้ แปด ตัวพร้อมใบพัดที่สร้างแรงขับเพิ่มเติมและทำให้โครงสร้างสูงขึ้น กังหันที่หมุนได้จะสร้างพลังงานที่จ่ายผ่านสายไฟไปยังสถานีภาคพื้นดินซึ่งสถานีเองก็ใช้เป็นเป็นที่พักพิงสำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติน่าเสียดายโครงการปิดตัวลงเนื่องจากกังหันลมบางส่วน อย่างไรก็ตามข้อมูลผลการศึกษาทดสอบได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะโดยบริษัทในกลุ่มทรัพยากร The Energy ซึ่งบางบริษัทได้ใช้ประโยชน์ไปแล้วสร้างโครงการกังหันลม กลุ่มนักพัฒนาจากสถาบันเทคโนโลยีที่ออกแบบมาเพื่อตรวจจับการทำลายเชิงกลของไข่โคมไฟแมลงปอ แมลงชนิดนี้สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อพืชผลต่างๆรวมถึงแอปเปิลองุ่นและฮอปคอมเพล็กซ์ประกอบด้วยแขนหุ่นยนต์ แปรงหมุนได้และระบบคอมพิวเตอร์วิทัศน์ที่ติดตั้งบนไมโครทรามาไฟฟ้าใช้อัลกอริทึมที่ได้รับการฝึกมาเป็นพิเศษในหน่วยความจำซึ่งเก็บข้อมูลมากขึ้นซึ่งพบบนต้นไม้หินและพื้นผิวอื่นๆเมื่อตรวจพบการก่ออิฐหุ่นยนต์จะทำลายมันโดยใช้แปรงหมุนที่ติดอยู่หุ่นยนต์จะทำลายไข่ตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ ฟองซึ่งสัตว์รบกวนสามารถฟักออกมาได้ในฤดูใบไม้ผลิเวนิสเป็นครั้งแรกและต้องขอบคุณระบบมัสเกตเวย์ ใหม่ซึ่งสร้างมานานกว่า สามสิบ ปีการทดสอบจึงเกิดขึ้นพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จ เซนต์มาร์คซึ่งมักจะเกิดน้ำท่วมแม้จะมีกระแสน้ำเล็กน้อยระบบโมเซ่ ก็ยังคงแห้งสนิทและประกอบด้วยสี่ส่วนที่เป็นอิสระจากกันซึ่งประกอบด้วยระบบล็อกแบบเซโวมัสซีฟ เมื่อไม่มีภัยคุกคามจากน้ำท่วมระบบล็อกจะจมอยู่ใต้น้ำใต้น้ำและมองไม่เห็นเรือที่อยู่รอบๆอย่างสมบูรณ์เพื่อเดินผ่านเรือพิเศษหลายลำประตูเมื่อน้ำท่วมใกล้เข้ามาอากาศอาจจะถูกส่งไปยังล็อกและพวกมันจะอยู่ในตำแหน่งแนวตั้งปิดกั้นการไหลของน้ำระบบสามารถป้องกันได้เมืองจากกระแสน้ำสูงถึงสามเมตร ไม่เคยมีน้ำท่วมใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในเวนิส อย่างไรก็ตามมีการวางแผนสร้างเขื่อนก่อนที่จะศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ดีและอะไรในความเห็นของคุณ สิ่งประดิษฐ์นี้มีประโยชน์มากที่สุดและต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ ในความคิดเห็นและอย่าลืมติดตามช่องของเราจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกมากมายจากโลกแห่งวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยีรอคุณอยู่ข้างหน้า